สมัย สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆเพื่อนมา ป่าแห่งหนึ่งที่ บ้านผมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นป่าดิบชื้น ซึ่ง มีต้นไม้ใหญ่แล้วก็ลำธารที่สวยมากนะครับ ผมอยากจะให้พี่ๆเพื่อนได้ชมบรรยากาศ ป่าอีกฟากหนึ่งของบ้านผมนะครับ ป่าฝั่งนี้จะไม่ใช่ป่าที่ผมไปเลี้ยงควายนะครับ จะเป็นป่า ต้นน้ำนะครับ ซึ่ง ป่าแถบนี้จะมี ทากเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นป่าดิบชื้น เดี๋ยว มาลองดูกันว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่ๆเพื่อน ไปพร้อมกันนะครับ ครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในป่าดิบชื้น เดินตามลำห้วยนะครับ ต้อง เดินในห้วยนะครับ เพราะว่า ทากเยอะมากครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองหาทำเลดีๆ ไว้สร้างที่พัก แล้วก็หนีทากด้วยนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงน้ำตก ของ ป่าแห่งนี้แล้วนะครับ สวยงามมากครับทุกคน แต่จะมีเสียงรบกวนดังนิดหน่อยนะครับ ก็ชมบรรยากาศแล้วกันนะครับพี่เพื่อน ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ ว่าจะพักตรงนี้นะครับ ใต้ต้น เขาเรียกว่าต้นงิ้วหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ มีหนามทั้งต้นนะครับ ต้นใหญ่มากครับทุกคน สูงขึ้นไป ข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำที่พักยกสูงสักนิดนึงตรงนี้นะครับ มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ทุกคนที่แรกผมว่าจะสร้าง ที่พักนะครับ แต่ผมสำรวจดูป่าบริเวณนี้ไม่มี ไม้แห้งที่สามารถทำที่พักได้นะครับ ถ้าจะทำที่พักก็ต้อง ใช้ ไม้ที่ยัง ยืนต้นอยู่นะครับซึ่งผมไม่อยากตัดไม้นะครับก็เปลี่ยนแผนจะ นอนเปลเอาแล้วกันนะครับกางเต็นท์นอนเปลก็ มานอนเอาบรรยากาศ พักผ่อนในป่า ดิบชื้นตรงนี้นะครับ ครับพี่เพื่อนเดี๋ยวผมจะ กางเต็นท์แล้วก็ขึงเปลก่อนนะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวผมจะก่อไฟ อบฟืนไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองไปหาปลาแถวนี้นะครับ เมื่อก่อนผม มากับพ่อตรงป่าแห่งนี้นะครับพ่อเคยพาผมมาตกปลา ปลากั้งเยอะมากนะครับปลากั้งภูเขา แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่ไหมเดี๋ยวผมจะ ลองไปตกดูนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันครับ ทาก ออกมาจากดินนะครับเยอะมากครับทุกคน เบ็ดนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองตกปลาดูว่า มีปลาหรือเปล่านะ เหยื่อผมจะใช้เป็น ไส้เดือนนะครับ ได้แล้วครับตัวหนึ่งทุกคน ปลากั้งนะครับ โอ้ทุกคนมีปลาชนิดนี้ด้วยนะครับ สมัยเด็กไม่เคยตกได้นะแต่ว่า น่าจะมีนะครับ ทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ทุกคนครับ หลังจากที่ไปตกปลามาก็ได้ปลาเท่านี้นะครับ ได้ไม่เยอะนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าฟ้ามืดนะครับวันนี้ ฟ้าครึ้มมากปลาเลยไม่กินเบ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปก่อไฟแล้วก็ จะปิ้งปลาหรือว่าทำอาหารง่ายๆนะครับ ครับพี่เพื่อนๆเดี๋ยว ไปกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะ เอาใบ เรดนี้นะครับ มาปูพื้นสักหน่อยนึงนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวดูกันว่าคืนนี้ฝนจะตกไหมนะครับ ครับทุกคน กับข้าวก็ สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับมากินข้าวด้วยกันครับกับข้าวง่ายๆครับ กับข้าวก็จะเป็น ง่ายๆนะครับปลาปิ้งนะครับปลาที่ ผมได้ตกมา เมื่อ ตอนบ่ายนะครับ ได้ไม่เยอะนะครับแต่ก็พอได้กิน พอได้บรรยากาศนะครับ ผมเอา ไก่สำรองมาด้วยนะครับเผื่อว่าตกปลาไม่ได้นะครับดีนะครับที่เอามา ครับทุกคน กับข้าวง่ายๆครับมากินข้าวด้วยกันครับ นี่ครับทุกคน ปลาปิ้งนะครับ จิ้มเกลือนิดนึงนะครับ เนื้อหวานมากครับ ไก่ก็เป็นไก่ที่ซื้อตามตลาดทั่วไปนะครับแต่ถ้าเรามากิน ในบรรยากาศป่าแบบนี้รสชาติก็จะอร่อยขึ้นเยอะเลยครับ ครับพี่ๆเพื่อน หลังจากกินข้าวเสร็จก็ จิบชาต่อนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศ ฝน ลงเม็ดนิดหน่อยนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากมานอนป่าคนเดียวนะ แต่ว่า เพื่อนที่จะมาด้วยกันบางทีเขาก็ติดงานนะครับ ทุกคนก็มีภาระของตัวเองเนาะที่ จะมานอนเป็นเพื่อนผมหรือว่ามานอนป่ากับผมบางทีเขาก็ ไม่ว่างนะครับผมก็ไม่ได้อยากรบกวนเขา ก็มาคนเดียวง่ายกว่านะครับคล่องตัวดีครับ ครับ ดื่มชาด้วยกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนตอนนี้ก็ ดื่มชาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะนอนพักผ่อนเลยนะครับ คืนนี้ก็ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรหรือฝนตก อะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรก็ น่าจะหลับยาวเลยนะครับ ก็ นอนผิงไฟบรรยากาศในป่า ในเขาแบบนี้นะครับก็ มาดูกันว่าคืนนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะครับ นอนใต้ต้นไม้ใหญ่2ต้นนะครับ น่าจะเป็นต้นงิ้วหรือว่าต้นอะไรสักอย่างนะครับ มีหนามทั้งต้นนะครับ ครับพี่เพื่อนเดี๋ยวจะขอตัวนอนเลยนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่เพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ตื่นไปล้างหน้าล้างตาเมื่อกี้แล้วนะครับ ชงกาแฟยามเช้าครับ เช้านี้ ฟ้าก็ครึ้มเหมือนเดิมนะครับพี่เพื่อน ยิ่งอากาศชื้นแบบนี้ฟ้าครึ้มแล้วก็เมื่อคืนนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มเลยนะครับ แล้วก็เสียงกิ่งไม้เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะครับทำให้ รู้สึก วังเวงและตกใจบางทีก็ตกใจนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะดื่มกาแฟก่อนแล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับกับกาแฟร้อนๆครับเพื่อนๆครับทุกคนหลังจากที่ดื่มกาแฟยามเช้าเสร็จผมก็ได้เก็บเต็นท์แล้วก็เก็บของเก็บขยะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านเลยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ